มากันทั้งแหนกมาทำมากันทั้ง
สิบได้ตาติบ
สืบตาตีเบีย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาสืบสตาทิพย์นะคะก็จะมีวิธีการสืบแบบนี้เนาะอันนี้จะมีไม้เขาเรียกว่าไม้นี่ไม่ไม่ไม่ค้ำสตานะคะไม่ค้ำสตาอันนี้จะเป็นใบอะไรนะใบพลู
ไปปู
ไม่เป็นใบพลูนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหมากเปล่า
มา
อ๋อ
เป็นหมากนะคะ
เออนันที่ใดที่เราที่
ปุ่น ใส่อะไรอะไรอันตุนมี
อันนี้อันนี้ลุงนานก็คือสระสระสตา
นอวิ ใส่อะไรอันอันตุนมีกะ อ่า
สุดตานั้น
ลุงนาน
ทิป
อาจารย์
อ่าอาจารย์
อาจารย์นะ
อาจารย์นั้นสามอีหรอ
อ่า
สี่อีหรอ
เป็นเสีย
เออ
แล้วก็มี
อาจารย์คนนั้นสามไว้หรอ
อันนี้นะ มีเทียนแล้วก็มีจอแล้วก็มีอะไรข้างในอะคะ
ทรายก็เข้าไข่
ทราย แล้วก็ห่อข้าวแล้วก็ไข่นะ
ค่ะ
อ่า อันนี้ก็พันพันนะยังไม่เคยเห็นใช่ไหมเนี่ย <laughs> เนาะยังไม่เคยเคยทำ
ในสิ่งที่เจ้าเราสิ่งที่ตาหลงนี่
ยังไม่เคยทำแบบนี้นะคะสตาร์ทิพย์นะ
สิ่งที่ตาหลงสบายก็มาสิ
จะจะจะยาวๆขึ้นไปถึงข้างบนเลยเนาะ
ข้างบนก็จะใส่ดอกไม้ ใส่ใบตองใบอ้อยนะคะ แล้วก็ดอกไม้ต่างๆ
สตาร์ทิปนี่จะเป็นเล่มยาวๆเล่มเดียว
ใช่
พี่เขาบอกว่าก่อนจะคลอดลูกเขาต้องสืบชะตาก่อน
ใช่ไหมก่อนจะคลอดลูกนะเขาจะต้องสืบชะตาเนาะแต่น้องบัวพองไม่ใช่
ใช่
<laughs> ไม่ท้องนะแต่ว่าจะทำด้วยนะ
ใช่
เพื่อเป็นสิริมงคล
ก็อยู่ดีกินหวาน
ใช่
ถึงช่างก็ไป
อ๋อก็ฟังก่อนว่า
ฮะ
ถึงช่างก็ไป
จือนางบัวพองนางคำอี
นางคำอี
นางคำอีไหมล่ะ
นางคำอีใหม่อ่ะ
อ๋อค่ะ
เขาอีกเก่าเมียเขาอีกไหว
อืม นางบัวพอง
อ๋อ
สีสุขาสตาที่อาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นที่น่าดีหมายว่าเป็นเดินฉี บุตรที่จำเดินขึ้นมาว่าในฮอกคำฮอกคำมันมาเป็นอย่าง
อ๋อ
หำบังเกิด
หัวขำอ่ะแม่
ฮอกคำมาแจ้มันเจ็ดคำอ๋อ
อ๋อ อ๋อ
ฮอกคำทางวันเกิดหมายมีนาง
คำอีไหม
คำอีใหม่นางบัวทองเนี่ย
นางบัวพอง
นางบัวพองอ๋อตั้งสุขพ่อพี่น้องได้มาหาคา สิบจ้าตาทิพย์ในวันนี้ข้าก็ขอพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าพระอาจารย์อาจารย์พระกรรมฐานของผู้ข้า มาจากข้าในวันนี้เสียแล้วแด่ขอบุญที่สิทธิจำเดินไปเลยวันหน้าสุขภราชกรรมกาแด พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถมาตาปิตาโรเมนาโถอาจาริโยเมนาโถยานิกาโนเมนาโถ อนิจจังทุกขังอนัตตาพุทธคุณโนอนันโตธัมมคุณโนอนันโตสังฆคุณโนอนันโต
พี่ห้ามหลับนะ ห้ามหลับ
มาตาปิตาโรกุณอันโตอาจาริโยเปมโนกุณอนันโตอิเมปัญจกุณเนอหังวันตามิสัพพตาสาธุ สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปัญจมานีจิโนนาตุปตุสิทธิวันตามิตังมหาวิดังเอเตนะสัจวะเจสเปมราปรายันตุสเปอุปตวาวินาสันตุสเปโรกาสมันตุเตฟะ ศาสนาจจาโรกัจวุฒิปวันตุสปตาศาสนังปิจาโรกันจเตวารกันตุสปตาสติหุตุสุขิสเปปริวาเร อัตนุวานิขาจุมานาวันตุสาสเปยติปิ ราชตัวโจระตัวมนุสตัวมนุสตัวกิตัวตะกตัวปิศาจตัวขานุกตัวกนกตัวจนะปตาโรกตัวตมตัว อาจารย์ปุริสตัวจันทาเจอสมิกโกนะปกุราอิวิสิกัมมณิสัมปติปิ อัจตาราสาสุกรามายิงสายาคารากสาตินานาเปยตัวนานาโรกตัวนานาอุปตวตัวระขังกนันตุ อาทิอุณาสาวิจโยธโมโลเกอนุตตโรสปัจจตาอิตถายตังตังกนะปณิวัโจระจตันเตอมนุเสกินาปเตปเกวิเสปุเตอาการมรณเนนะจัสปะสมามรณมุโต ทะเปตวาการมาริตังตะเลตเสวานุภาเวนะอุตุเตโวสุขิจตาดิจิตังกิจิตังอุตังสารนังวัจนังกุลุงปริสังเกสนัง ตัสสะอุปวัฏติ สกตวาพุทธรัตนังวัจตังตังวังอรังอิตังเทวะ ปุริสเตจังมหาปุริสเตจังจักรวติเตจังมหาจักรวติเตจังพุทธเตจังปัจเจกพุทธเตจังอรหันตเตจังสัพพสิทธิวิจาสารังเตจังอิตินะ เกเจนะเอเตนะสัจจวจเนนะตุมากังสุวติตุตุมากังสวายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะ เสยจิตังอุรุอุรุอุรุสวายะอัคราสานุรินามามาอิสยาโหสี อินตาจิจิเทวจิจิพมจิจิอิสิไกโวปาริสุโธโมริสุตะมะไตไกจักวาเสมอรังในอาบน้ำบอกแก้ว อันจีว่าอนุมาตสรานาตีนั่นเจดีดีตามคาถาปาลีสปัญญูพระพุทธเจ้าศาสนาหนึ่ง
ค่ะ
อากล่าวไว้ว่าการณียมาทักุสเรนะยันตังสันตังปะตังอภิสมิจาจโกตุจตุตุจตุวะตุจตุมุตุอนาติมานิสันตุสะโกจตุปโรจาปกิโตกัจจันดาวกาวติงสันติงสปิโยจันปะโกจาปะกะปะโกกุเรตุอนานุกิโต
โอ้ไปทำงานก้อนเหรอ นั่นเป็นหลักอะ เออ
นะจักุตังสมัจจริยโตเหตุ
อย่าหรอกอย่าหรอก จะต้องพัฒนาหรอกอย่ากินหวาน
สมัจจริกิเลสนาวิโยปเรอุปวัตโยสุขิโนวะขิมิโนตุสเปฐานตุปตายติติปานาภูสาติตถาภาวระ
ไปลงมา เอาเจ๊ละเจ๊ละใจไปกินนะ
นาวเสสาติกาวายเยมันตาวามสิมารสกานุปตุราติถาวายเยจาติถาเร จตุเรวสันติวริตุเรภูตาวาสัมภเวสิวาสเตฐานติปทานะปโรปรังติกุเปตนาติมันเย
แกจะรู้ปะเนี่ย จะรู้ปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่แล้ว
ทากศาสนังกิติจารุสังฆมานุภาสสังฆานุภายนะ สัตตาโสทิภาวันตุเตฟะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว เออเออไปอยากไปอยาก
อ๋อ แม่บอกว่าต้องไปทำพิธีที่วัดอีกนะต้องต้องยก
ทำพิธีที่นี้ไปอยากได้จริงว่าไม่
เออไหนจำ
อันนี้เมื่อ
ชี้กัน
จำเนี่ย
เมือกอ่ะ
เมื่อ
เออพวกกำมาสินี้มันก็นี่
เหมือ ไปวัดเสร็จแล้วก็กลับมาบ้านมาหาขวัญอีกนะคะ
<laughs> ค้นหาโอ๊ย
อันนี้ทำพิธีอันนี้แบบทำพิธีแบบไม่ได้เห็นนานแล้วเนาะมันเป็นพิธีแบบอ่าโบราณดั้งเดิมนะ
ใช่ เฮ้ย พี่ ที่ไหนใครอ่ะเขา สืบชะตาที่วัดแล้วก็เอาไปค้ำที่วัดก็แล้วก็เสร็จแล้วนะ
หรอไม่ต้องไปที่วัดอีกเหรอ
อันนี้เป็นสืบตาใหญ่ปะ
ฮะ
สืบตาใหญ่ปะ
อันไหน
สิบสไตล์ใหญ่
โอ้ใช่ตัดที่ปีเนี่ยเป็นเสาเนี่ยคำ
ที่แบบ
อ๋อ
ตาพี่ขอ
เหมือนกันกะสืบเหมือนกันกะ
สืบอะ ตอนตอนที่หนูไม่สบายหนูก็สืบชะตาแบบนี้แหละเออไม่น่าจะพิธีไม่เหมือนกันหรือเปล่า
อ๋อ น่าจะไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
ผมไปซื้อที่ไปไปวิธีที่ว่าได้กอกายว่าติวัด
ทำไมเขาถึงมีทรายอ่ะ ทำไมถึงมีทรายหรือมีข้าว
ก็เอามา
แล้วก็ไข่
ใช่สืบชะตาเสร็จแล้วก็มาปวยที่บ้านหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อมาโปรยที่บ้านเพื่อเหมือน
ใช่
ไล่สิ่งอะไรไม่ดีออกไปหรือเปล่า
เหมือน ตอนกลางพรรษาไง
ใช่ไหม
ใช่น่าจะใช่ตอนกลางพรรษาก็เอามาปวยอ่ะ
ทำไมลุงเดินไวจังเลยอ่ะ
<laughs> หรือเขาแข็งแรงกว่า
เราต้อง เราเดิน เดียวไม่ได้เลยดูดิ
ปิดร้าน
ไม่ทันแล้ว
นี่ เข้าเข้าเข้าชิมทางหน่อย
ไม่ทันลุงแล้วเราต้องไปทางลัดไหม
ไปไม่ได้เขาปิดประตู
ปีได้
เดี๋ยวจะ
ผมแจกเปิดเอามาเผาเพื่อนเราน่ะเปิดให้เจดีกันเลย
<laughs> เจลี่
เผาเพื่อนกันหนุ่มอ่ะ
<laughs> เจ๊เรา
เอามาทำเจดีย์นะคะ
เรารู้เกิน
ส่วน <laughs> ส่วนไม้กัมสตาเนาะเขาก็จะมาค้ำไม้สีดีนะคะไม้สีดีที่วัดอ่าเจดีย์นะคะ แล้วมาค้ำที่นี่ เพื่อค้ำสตาของเราแล้วก็เอามา ก่อเจดีย์ทราย
ก็ตอนกลางพรรษาเขาเอาไปเผาที่บ้านไงก็คิดว่าไปเผาที่บ้าน
แล้วก็ส่วนไข่เขาจะทำอะไร
ใครไปหากันน่ะ
อ๋อมันจะหากันที่หากันที่เหินเนี่ย
มากันนะ มากันจะเห็นก็ไข่ไว้ใส่นี่ใส่เขาไว้ใส่นี่ใส่
เออมาหอกเข้าแล้วนั่นเนาะ
อืมอืม
เออมันหนังหอกเขานั่นน่ะเนาะ
อืม
อืมเป็นหัวข้อ
ตอนนี้ก็เลยกินน่ะเนาะ
<laughs> ว่าฟ้องก็ผิดอีกแล้ว
ก็ตอนนี้ก็เลยกินเนี่ยน่ะ
เจ๊
ก็ต้องมีเหมือนแบบตานสติสตังหน้าจาน
อืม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 
นั่นน่ะ ในซีรีส์ช่วงนี้น่ะสติสตังอ่ะ
ใช่
เจ้าปักเจ้าแกนน่ะเจ้านำแผ่นดินนั่นน่ะ เอาอ๋อต้อง
โอ้
พันพันด้วย
โค้งจะจอด
พันรอบเลยเนาะ
อ๋อโค้งจะจอดกัน
เขาเรียกว่าอะไร
<laughs> ไม้สมอน
ไม้ศีล ไม้ศีลไม้ศีลสายศีลเออไม้สมบัติ
เออไม้สินเออไม้สมอน
โอ้
โอ้ สายศีลสายศีลรอบๆไม้ไม้สีดี ไม้สีดี
<laughs> ไม้ซีรีก็อ๋อใช้ตอนฟอง
ต้นโพ
มหาโพธิวะ
ต้นโพมหาพุทธิ
มหาพุทธิ เป็นภาษาพม่าเนาะมหาพุทธิ
โพธิเป็นภาษาพม่า ต้นโพภาษาไทยต้นไม้สีดีเป็นภาษาเรานะ ต้นไม้สีดีคือภาษาเราต้นโพคือ
แต่ไม่สีดีก็คือแต่ไม่สีดีนี่ดีประมาณนี้มั้งเนาะสีดีอย่างนี้
ใช่ต้นไม้สีดีไงสลีไง ถ้าต้นโพก็ภาษาไทยต้น เขาใช่ไหม
มหาพุทธิ
มหาโพธิคือภาษาพม่า
มหาโพธิ
อ๋อ
ปาที่มาพุทธิย
ฮะ
เป็นปาที่ ปิดน้ำหยาด
จะทำหยาดนะหยาดหยาดไปก่อน
อืม พบกำ
กำกันกัน
ให้ก็ไปเอามาเอาไม่ว่า
เอามา เอาต้องมาหยาดน้ำอีกทีนึงค่ะค่ะ
บาด บาดจ้อมบาด คือไปก็ได้ เก่งตังนั่นบาดจ้อม
ค่ะ
สาธุ
สาธุ
อาปันเต
อาหันพันเต
อิตานิ
อิตานิ
วารุ
วาโล
ขัมภา สาขา
สาขา
มหา
มหา
โพธิ
พุทธิ
ทุกขัง
ลูกขัง
โพธิ
พุทธิ
รัตนา
รัตนะ
ยะถา
ยะถา
พุทธิโต
พุทธิโต
โหติ
ตอนนี้ก็เสร็จพิธีก็ไปที่บ้านต่อนะคะไปสืบ เอาหากันหาหาขวัญนะคะหากันก็คือหาขวัญนั่นเองเนาะ
หากัน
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 คุณลุง อาจารย์นี่เดินไวมากเลยนะ
แข็งแรงมากเลย
เออแข็งแรงเดินไวดี
ขวัญที่ไหน
หาคนข้างบนบ้าน
บนบ้าน ไป
เอาเดี๋ยวเหอะ
เนี่ยเจนใส่ทางเจน
ต้องไปเกี่ยวข้าวด้วยหาควันเสร็จแล้วก็
เจนตามเต็มในทางต้องนี่นี่เต็มในตัวอย่างนะเอามาทางต้องหัว
เดี๋ยวพี่มันจะได้
ใบชิดเอาใบปากก็ดีสองใบเอาสองก็เป็นนอกเจอถึงของกันเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อันนี้ขันตั้งนะคะขันตั้งนี้ห้าหมื่นเออ
เอาไว้ที่นี่ไว้ที่นี่
เขาเรียกว่ายกครูหรือเปล่า
ห้าหมื่นเออยกครูขันครูอ่ะ ขันครูนะคะห้าหมื่น ต่อคน
มีเขามียกครูอะมีเขามีตึงว่าฟังไปยกครู
สองหมื่นหก
<laughs> มันหาวหาวคือ
ห้าหมื่นสองนะเนาะสองก็สองหมื่น
นี่เป็นน้ำไว้ตรงนี้
เห็นได้ตรงเนี้ย
อยู่ตรงจะนี่
อ๋อ
ที่นี่
มีเสียงเสียงเนี้ย
นี่ เออเอออยู่อยู่จอมจริงมันที่นี่มันนี่
อ๋อต้อง
ดาวเด็กอยู่ตะวันตกว่ะ
เราเล็ก
อืม
ละวันนี้เราเหล็กอยู่ทางวันตกอ๋อต้องหันหน้ามาทางนี้
อืม อืมเออเออ
อ๋อหันหน้ามาทางนี้ว่ะ
ปอปอเขาบินตั้งนี่แต่โตมันน่ะ
อ๋อ
กระถูกมัน
ถ้าเรา ถ้าเราหันหันมาตรงๆแบบนี้เนาะ
อืมก็ถูก
จะจะไปถูกนะคะ
ถูกมันนั่นน่ะ
เราใช่เหรอ
ดาวเด็ก
เราเล็กแยะ
ดีหลงดาวเด็ก
โหตรงนี้ไอ้ปากกันเนี่ยมาเฮง
ไม่ช่างก็ดี
ห่อเข้าขวัญ
ห่อเข้ากัน
<laughs> ห่อเข้าขวัญก็คือห่อขวัญนะคะ ถ้าได้ขวัญมาก็จะห่อไว้อย่างนี้
อืม
เพราะว่าไม่ได้ถอนได้ เรียกอะไรก็เลยฮักกันท้องทาง ฮักกันท้อง หนังเสียงเสียงอีกอ่ะ
กำก็ตั้ง
เตาไฟอะเตาไฟก็เลยปวงมา
อืม บอกว่าหมอก็มีไว้
อ๋อ หม้อที่มีอยู่ในห้องครัวแล้วก็ต้องเอาออกไว้นะคะออกไว้
อืม
ปลาร้าจากปองไว้เตอ
บนเตา ฮะ
ปลาร้าจากปองไว้เตอ
มั่วเนอะ
ไปเจอ
มากล่าวกันเนาะ
เกาได้เกากำ
มันมันมันมีเตาก็เตาแก๊สมี เตาไฟอะ
อ๋อ
ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้เขาเรียกว่าเขาบอกว่าจะหาขวัญยากนะคะ
อืมอืม
ก็เลยต้องทำแบบนี้ต้องแบบอยู่เสียงเสียงตาม ตาม อ่าอะไรนะ อาจารย์บอกนะคะ
ความบังเกิดไม่มีนางอีใหม่นาง
นางคำอี
คำมีใหม่
นางคำอีใหม่แล้วก็นางโบพอง
นางคำอีใหม่ พอง
อ่า
ตั้งสกอพี่น้องได้มาหาคาผู้เป็นอาจารย์นี่
อะไร อ่า
มากำจะตัดติ๊บเสียแล้วแลหากันขวัญเข้าเจ้าสกอนี่
ไปตาม ของกันมันก็มีในมันก็ เออมันก็มีมันก็
ข้าขอพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าพระอาจารย์อาจารย์เจ้าพระกรรม
อะไรก็มี นะ
หากันโวยไปด่ากันหมายดีฮือได้มา
สอง ฟังก่อนเลยที่บ้าน
ก็อยู่กับนักพุทโธในวันนี้เสียกำคา
เราได้ต่อไป
พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถมาตาปิตาโรเมนาโถอาจาริโยเมนาโถยาติกาโนเมนาโถ
อ๋ออันนี้มันก็มันได้ใจมาตกเลย
อานิจจังทุกขังอนัตตาสา
ถ้ามันไม่อยากที่พี่คนที่มัน
บาจงคะโอกาสเทวราปานี
อาจารย์
สาธุ
สาธุ
อาหังปันติ
อาหังปันเต
ศิราสา
ศิราสา
พุทธัง
พุทธัง
ธัมมัง
ธัมมัง
สังฆัง
สังฆัง
สรณังคโต
สรณังคโต
พุทโธ
พุทโธ
สัทโธ
สัทโธ
ติโรกนาถัง
ติโรกนาถัง
มายังมี
มายังมี
ศิราสานามามิ
ศิราสานามามิ
ตั้งเจงตั้งวงจุงกันใบแก้วเจ้าสามประการทุกผู้ทุกคนค่ะมี สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิสาธุสกิกามิจารุปิกิริสิขารัตเตตันบันดีมาห้องคองกันกับเลย นางคำอีใหม่นี้สามสิบสองกันมาเต่าเก้าสิบสองกันมารองกันโหอย่าไปลา กันอย่ากันบาอย่าไปหนี อยู่ที่ไหนก็บอกมาอยู่กับเนื้อกับตัวในวันนี้ มาเมื่อเดี๋ยวนี้กำเลียวค่ะมาค่ะ ปิยาทิตาปิยาเมตานาปารามิหัตตายังมามาพิจินเจทะตุเรตุเรตุเรกสะสติ ปิยาทิตาปิยาเมตานาปารามิหัตตายังมามาพิจินเจทะ ตุเรตุเรตุเรกสะสติ ปิยาทิตาปิยาเมตานาปารามิหัตตายังมามาพิจินเจทะ ตุเรตุเรตุเรกสะสติ
ทำไม่เหลือทางบ้าง แต่ไม่เหลือทางบัดเปิดเหลือวะ
เหลือ
เหลือไม่ยังเลยแต่ว่า
ยังไปได้ กูจะไปเดียว เออนางคำอีใหม่เอ้ยอยู่ในก็มาอย่าไปอยู่จอมก็ไม่หลวงกงไม่อยู่จอมน้ำตาตังหลวงก็ดีในกาดในชาที่ไหนก็ดีอันใดไปตกใจได้ที่นั่นบอกมากันโหมาอยู่ที่โหกันบ่าอะไรมาอยู่ที่ว่า เออชิปีไปที่ไหนเนอมาแล้วก็เลย บอกขึ้นไปทางหลัง เออได้มาอยู่กันก็ตัวมาเหมือนกันเดียวปิยะจิตาปิยะเมตานาปารามิตายังมามาพิจินจิทะ ตุเรตุเรตุเรกสะสติ ปิยะทิตาปิยะเมตานาปารามิตายังมามาพิจินจิทะตุเรตุเรตุเรกสะสติ ปิยะทิตาปิยะเมตานาปารามิหตายังมะมะพิจินเจทะตุเรตุเรตุเร อากสะสติ
ใส่กำ
สองปอก
สองปอก
สองปอกไว้ไม่ใช่
ถึงอันนี้ไง
อ๋อ
ปอกเลี้ยวไปปอกเลี้ยว
มันสองดอกมันจบสองปอก
สองปาก
สองปอกไป
อันหากระยางมาเสียมันใจตีเนี่ยอยู่ที่หาตีมันไรเนาะ
ไหน
ดูเลยก็ดูยิงดวงสิไปตาต่างทำเงินที่กระยางมาหาเดี๋ยวสิ
อยู่เฮิรนน่ะ
โอ้
ปอกไปผมมานะ
ใจ
ตัวมันอยู่อี
ตัวคำอยู่นี่แส
ใจโตโอ้ยอยู่นี่จะเมื่อสิบปีปีสาวแล้วน่ะ
ไป สิบจำปูเนี่ยมาหาปุ่นนะ
อ๋ออ๋อ
มหูจักตั้งเฮิรนเนาะ
เออกันดูเลย
กันโหมหู
มันใจเห็น
ฮะ
จักตั้งน่ะมันเตตีอยู่
กันเป็นมันเลยเนาะ
เฮินกระยางเนี่ยเฮินเอาแสดูยิงหนู
รอ อืมก็อยู่อัน
อ่า
อยู่อ่ะเดี๋ยวสิไปตาต่างทำเฮินอ่ะ
สิบเอ็ดเจ็ดปองน่ะเนาะ
เออสิปอกไปอ๋อฮือกอมาอ๋อฮือกอมา
เหมือนแน่ เหมือนแน่
ก็ยาก
เบอร์ไปห้องมันน่ะ
เออเบอร์อ๋อสิไปตาเฮินต่างทำเฮินนะ
ห้องห้องห้องก็มาเลย
เบอร์เบอร์สิจะว่าที่เมื่อหาเจาะมันกลางหาหาหากูมันขยางทำเมื่อหาเฮินกูมาปังลูกหลานเฮ็ดที่เฮินออกไปยัง เดี๋ยวไว้ว่าที่หมดไรแส
อันนี้เจตาทิพย์นี่เขาจะทำตอนเย็นเนาะ
อืม
จะทำตอนเย็นนะคะถ้า
จะตาเต็มนี่สิบอายุว่ะ
สิบอายุเนี่ย
อืม
อืมอืม
อ๋ออายุยืนยาวนั่น
เป็นมัน
จะตานี่เออก็คือมันสิบอายุให้อยู่ดีนั่นนี่อันนี้กันโหดิ
น่ะเนาะ อ๋อสิบอายุอยู่ดี
มันเป็นจื้อกันอยู่เนื้อโหกันอยู่โหก็ละเงารับเงานอน กินบานนอนอันอันช่างนอนดับนั่นน่ะมันก็ตกใจได้ตื่นนั่นน่ะอันกันโหมอยู่ดีกว่า
อืม แต่ แต่ต้องหาตรงไหนเสียนั่นก็ตกใจที่ที่เอง
อีไผ่
ก็ลูกหลาน
อ๋อ
ที่เมื่อ
ได้ปอได้เม กันโหอยู่ที่โหกันบ่าอยู่ที่ว่าสิบปีอย่าไปที่ไหนเนอมาเมื่อเดี๋ยวนี้กำเดียวอย่าไปอยู่จอมน้ำตาตังหลวงกงไม่ใหญ่ที่ไหนก็เรียนในการวิชาเขาเลยบอกมาเมื่อเดี๋ยวนี้กำเดียว ปิยาจิตตาปิยา
โอ้
อ่าโล
เมตานาปารามี
ไฟหมด
ตกใจหมด
หัตยังมาอะไรอยู่พี่จริงมาตอนกำห้องลบห้องลบเถอะ
อาจารย์
มาตอนนะ
ห้องลบเถอะมามา
ตอนนี้ให้ห้องทางกรรมะ
อ่า
ห้องแท่งห้องแท่งหกหก
อ๋อ
เปิดละเอาก็กำกัน
เพราะว่ามามา ถ้าเกิด นับครั้งเดียวก็มาเลยเนาะขวัญมาเลยก็คือต้องทำอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าเหมือนจะมาต้อนมาต้อนก็คือมาแล้วก็ไปแบบนี้นะ ก็ต้องทำสองครั้งนะคะ
ไปหมอที่กัน
ส่วนที่หาหากันก็จะมีอันนี้เนาะมีเคียวมีเสื้อผ้าของ
ต้องว่ามันดู
ไข่
เรานะคะแล้วก็มีข้าวเปลือกข้าวสารแล้วก็น้ำแล้วก็เทียนสี่คู่เนาะ
โอ้ย
แล้วก็มีไข่ดิบอะแม่
ไข่ซุก
ไข่ซุกนะไข่ไก่ซุกเหรอ
ช่วง
ไข่ไก่ซุกกุ้ย
แล้วก็ข้าวปั้นสองปั้นเนาะ
อืม
แล้วก็กล้วยสองลูก แล้วก็โห
อืมหัวมันพริกกือ
กระเทียมเกลือพริก
หาประตูเหรอ
โน
เออ
หาประตูไว้
อนุปัตนาอุปาสานิวิโล
อ่า
อ๋อ
กนายะสอุปาสาโก
กันกันไม่บอกฮะประตูอ่ะ
ทิเทวะ
ขวัญ
ไป
ปาริ
มาก็
ประตู
สติ
หาประตูมเนี่ยวะ
สาปาริวาราสุขิตาภวันตุเต
เอามันมันออกจนจนบอกเลย
<laughs> นางหนุ่มนี่
รูปิโนปมานาคาอิเม
ออกจากประตูกัน
<laughs> เป็นตากล้องให้นะคะ
ปมาโนมาจิติอิมาสเนสนิปฏิวาจา
มันก็ มันอยากออกได้เลย
กันไม่เอานะ
อมาตาปิกุสังกจาอุปา
กันไม่ฮะประตู
ฮัลโหล
ปกจา
ไว้เหรอ
ยิงล้มเขาอะ
อุปาจิกานังกุมารา
ฮะ
ขวัญเนาะล้มเขาเหรอ
นังกุมาริกานาอารามิกานันจาจปิสัพพสิทธิวิจาทารังกันมาเอตินะกันเมนะเอตินะสัจวัจเนนะตุมากังสุวัติหุนตุตุมากัง
อืม
สวายานะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะสยติตัง
นี่นี่จ้ะ
นางคำอีใหม่นะ สามสิบสองกันนาวเต่าเก้าสิบสองกันมาน้องมาอยู่ข้ามมุทีมาอยู่ได้ปีได้น้อง สิบปีมึงอย่าไปตีอื่นหมื่นปีมึงอย่าไปในเนื้อจตารโรธรรมาวาทันติ
แค่นี้ได้ไข่ยังไงเนี่ยใส่กะตินังไอ้ไข่ซ่าเบอร์ซ่าใส่กินยังไง
อายุไอวันโนสุขังปารัง
จะเป็นการมัดมือนะคะ
อันก็ ชานตามชานตาม
มัดมือไว้
ใช่ทาง
ใช่
ไปนะ
เอออาจารย์ที่จะโย
ไป
<laughs>
จะมันกะโลอาจารย์อุตโมอาจารย์ในวันนี้เป็นมือจำวันดี
อันนี้จะเป็นการทำพิธี
ไอ้ตัวหมอนี่
มัดเขามัดกันก็โดยนางบูพองเนาะ
เนาะ เพราะว่านานๆได้ทำ
มันยังพอใจ
หาที่ทองกันมาเท่าเขาทุกกันมารอมมาอยู่ข้ามงผีมาอยู่ปีลืมนอกมาอยู่ในโปรเม
ทีหนึ่งนะคะเพื่อเป็นสิริมงคล นะคะต่อตัวเราแล้วก็ลูกของเราอะไรแบบนี้เนาะ
สิบปีมึงอย่าไปติดอุ่นหนึ่งปีอย่าไปไม่โลกก็จะโลกมาวัฒนติ
แล้วก็ ถ้าเกิดมีท้องเนาะ ใกล้จะคลอดแล้วก็ต้องทำนะคะทำ
อายุวันโนสุขังปาลัง
เอาจับมือตู้ลังกันเนอะจับมือตู้นะ
พิธีนะคะเพื่ออยู่ดี มีสุขนะคะ
ตู้เนาะ
อันนี้ตามความเชื่อของพี่น้องเชียงตุงเนาะ
พุทธรกิตาธรรมรกิตา ปรมังสุขังดีๆได้อาจารย์ในวันนี้ก็หาเป็นจิตนาดีหมายว่าเป็น
สุดท้ายนี่ก็คือ ให้พร ขันตั้งนะคะ ขันตั้งก็คือ
เลินฉีวุฒิที่จำเริญขึ้นมาบ่ได้ออกคำพำบังเกิดใหม่มีนางอีใหม่
ขันครูนะคะ
นางคำอี
นางคำอีใหม่ได้นางโมพองตั้งสองก็พี่น้องได้ไปหาคามาหาคามาหากันในวันนี้ ขอในวุฒิสิทธิจำเริญไปด้วยอายุวันนะสุขปะระเตดีดีตามคาถาปาลีสปัญญูพระพุทธเจ้าก็ว่าทุกขาโรกาปยังวิเด
นะคะใหม่ก็จะมาต้มน้ำยาอาบนะคะเขาบอกว่าอันนี้เป็น เป็นต้นอะไรไม่รู้นะเขาบอกว่าเป็นยาที่อาบแล้วก็คลอดลูกง่ายนะคะเขาบอกว่าเลินหลับเลินแปลงหรือว่าเลินมนมันพายใหญ่นี้นะคะอาบ วันละหนึ่งหม้อนะคะตอน ประมาณเที่ยงเที่ยงนะคะเขาก็เลย ตั้งอาบเนาะแต่ใหม่ก็ไม่รู้ว่าเป็นยาอะไรเพราะว่าไม่ได้ถามนะคะเขามาเอาเอามาให้แล้วก็บอกว่าเป็นยาคลอดลูกง่ายนะคะที่เชียงตุงก็จะมีการอาบน้ำยาแบบนี้เนาะ เป็นรากไม้นะรากนะคะรากไม้นะคะผสมกัน หนึ่งสองสามอย่างนะคะนี่จะมีใบอันนี้เนาะแล้วก็มี มีต้นอันนี้นะคะใหม่ก็ <laughs> ไม่ทราบเหมือนกันว่ายาคือยาอะไรนะคะเขาบอกว่าเป็นยาคลอดลูกง่ายใช้ตั้งแล้วก็อาบนะคะไปค่ะเดี๋ยวใหม่จะตั้งน้ำแล้วก็อาบช่วงกลางวันนะคะใส่ยาลงไปค่ะใส่หนึ่งกรัมเนาะเขาทำมาเป็นกรัมแบบนี้เลยนะคะใส่หนึ่งกรัมแล้วก็อาบทีเดียวเลยนะคะโซ่ทีเดียวเลย ไม่ต้องตักหลายรอบนะคะ รอบเดียวเลยนะคะแล้วก็อธิษฐานเอาแบบนี้นะคะ อันนี้ต้มไปแล้วให้น้ำยาออกแล้วจะเป็นสีอะไรเนาะจะอาบเลือน เลือนหลับเลือนแปลงนะคะเลือนสิบห้าค่ำอะไรแบบนี้เนาะก็จะเป็นวันพระใหญ่หรืออะไรแบบนี้นะคะอาบวันละหม้อก็พอแล้วนะคะสำหรับ คนท้องเนาะคนท้องที่จะใกล้คลอดแล้วแบบนี้นะคะจะต้องอาบน้ำยานะคะ <laughs> ก็คือยาสมุนไพรนั่นเองนะคะสำหรับ คลอดลูกง่ายนะคะที่เชียงตุงเนาะแต่ว่าที่ประเทศไทยนี่มันไม่แน่ใจว่าเขามีการตั้งน้ำยาอะไรอาบแบบนี้หรือเปล่านะคะใหม่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเพราะว่าใหม่ก็ <laughs> ครั้งแรกเลยไม่รู้เหมือนกันก็พี่ๆหรือว่าแม่เขาแนะนำมาว่าเออต้องอาบน้ำยาแล้วใกล้คลอดแล้วแบบนี้นะคะต้องอาบ อ่าแล้วจะได้คลอดง่ายนะวันก่อนก็ได้ทำบุญเนาะสืบสถาทิพย์นะคะไปแล้วเนาะก็คือสำหรับคนท้องใกล้คลอดแบบนี้นะคะก็ต้องทำสืบสตาเนาะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็เพื่อสิริมงคลต่อตัวเราแล้วก็ต่อลูก ของเรานั่นเองนะคะแล้วก็ต้องต้มน้ำอาบเองด้วยเนาะ โอเคนะคะก็เดี๋ยวต้มเสร็จแล้วก็ มาดูกันนะคะว่าสีน้ำยาจะเป็นยังไงเนาะ สีน้ำยาก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะออกสีแดงๆหน่อยนะคะ ก็ต้มให้มันเย็นลงโตแล้วค่อยๆไปอาบกันนะคะ นี่ก็น่าจะได้แล้วล่ะ สีมันแดงๆแล้วเนาะ เดี๋ยวมันก็จะต้มให้มันแบบ แช่ไว้แบบนี้เนาะ แล้วก็ตอนเที่ยงๆก็ค่อยไปอาบนะคะ ก็โอเค คลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ เคยใครที่เคยผ่านการมีลูกมานี่ก็ก็จะรู้นะคะ ว่าต้องทำอะไรบ้างเวลาท้องเนาะ ต้องทำ บุญอะไรบ้าง แล้วก็ต้องอาบน้ำอะไรบ้างแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ น้องใหม่เชียงตุงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ